สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนที่เขาแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาเป็นใคร ใครคนที่เขาแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ เขาเป็นใคร คิดถึงคุณแล้วเขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ อยากพูดอยากบอกอะไรคุณ เขาเป็นใครอะสัมผัสที่เขิน ฮะ คิดถึงคุณ หัวใจเขาจะละลายแล้ว แค่คิด แค่คิดก็หัวใจเต้นแรง ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ ต่อสู้เขาจะเอาชนะใจคุณ เถอะ คิดถึงคุณเขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คุณธรรมนำทาง หรือคนที่คุณกับเขาไกลกันห่างกัน รักทางกายรักที่อยู่ในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริง เขาคิดถึงคุณบางคนบางท่าน คุณกับเขา เขาเพิ่งรู้จักกับคุณ นะเพราะยัง ยังอยู่ในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริง หรือคุณไม่รู้ มีคนที่เขาแอบคิดถึงคุณโดยที่คุณไม่รู้ เขาพบเจอกับคุณ คุณพบเจอกับเขา แต่เป็นเหมือน ในโลกเสมือน ฝันถึง หรือบางคนบางท่านก็เป็นคนที่คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้ว สัมผัสที่เขิน แต่ในความรักนี้ เขา เขาจะเอาชนะใจคุณด้วยความดี ความถูกต้อง มีคุณธรรมนำทาง รักที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม คุณคือคนในฝันของเขา ยังไม่เป็นจริง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาแอบคิดถึงคุณ ทำให้คุณเจ็บ เขายิ่งเจ็บกว่าคุณ ทำอย่างไรกับคุณไว้ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ถ้ารักคุณทำดีกับคุณก็มีความสุขนะ คนที่เขาทำอย่างไรกับคุณแต่กำลังได้รับผล แล้วก็แอบคิดถึงคุณ บางคนบางท่าน คนที่เขา แต่ไม่ว่าพลังงานใดอ่ะ เขาอ่ะ ที่ ที่ทำอย่างไรกับคุณ เขากำลังได้รับผล ตอนเนี้ยเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณธรรมนำทาง รอเวลาที่จะบอกให้คุณรู้ เดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหาคุณ นับเวลารอ ตอนเนี้ยเขาทำอย่างไรได้รับผลอย่างนั้น กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ณ ตอนนี้เขาได้รับผลแล้ว แล้วแต่ละคนละท่าน บางคนคุณก็ไม่มีใครที่ทำร้ายคุณ เขาทำดีกับคุณ เขาแอบคิดถึงคุณ แต่รักนี้ก็ยังไม่เป็นจริง อยู่ในโลกเสมือน แค่คิดถึงก็ใจละลายแล้ว บางคนบางท่าน คนเก่าคนที่ทำให้คุณเจ็บ หรือบางคนบางท่าน เขาอะเพิ่งพบเพิ่งรู้จักกับคุณ เขาแอบคิดถึงคุณโดยที่คุณไม่รู้ เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาเคยทำกับคนอื่นไว้ ไม่ได้ทำกับคุณ เขากำลังได้รับผลทำอย่างไรได้อย่างนั้น รักคุณ แล้วเขาทำให้คนอื่นเจ็บ รอที่จะพูดจะบอกคุณ คิดถึงคุณ คุณคือคนในฝันน่ะ รักที่ยังเป็นจริงไม่ได้ อยู่ในโลกเสมือน ไกลห่าง มีความแตกต่างกัน คุณกับเขาแตกต่างกัน หรือ หรือความรักอยู่ไกลอยู่ห่าง ความรักที่มีสิ่งขวางกั้น กั้นขวางระหว่างคุณกับเขา ยังมีเรื่องอื่น สิ่งอื่นที่เขาสนใจ เป็นอุปสรรคปัญหา ยังแคร์เรื่องอื่น เขาได้แต่แอบคิดถึงคุณ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณด้วยความถูกต้องอะ ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน ต้องการพัฒนาความรักไปกับคุณ จะบอกให้คุณรู้ ถูกจองจำ เขาทำอะไรไม่ได้ ได้แต่แอบรัก แอบคิดถึงคุณเนี่ย แอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ เหมือนเขาถูกจองจำ บอกไม่ได้ เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น เจ็บ เสียใจ ดูเศร้า ร้องไห้ บอกไม่ได้ พูดไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ ยิ่งคนที่ทำกับคุณไว้อะ ทำอย่างไรกับคุณอะ ได้รับผลเจ็บเนี่ย ร้องไห้ คิดถึงคุณ แต่บอกคุณไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้อะ อึดอัด แต่เขารอ รอเวลาที่จะบอก ที่จะพูดจะคุย นับเวลารอ ร่วมยินดี แต่เขาหวังดีกับคุณ ยินดีกับคุณ แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ แล้วเขาได้สำหรับปกป้องดูแลคุณ แอบคิดถึงคุณ แอบคิดถึงความดีของคุณ ที่คุณอะหวังดีกับเขา ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาจะกับคุณอะ คุณเป็นคนที่ ที่ดี คิดถึงความดีของคุณ แอบคิดถึงคุณ ร่วมยินดี ตอนเนี้ยเขาก็หวังดีกับคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไร อยากบอกอะไรให้คุณรู้ แอบคิดถึงคุณ คิดจะทำอย่างไร คิดถึงคุณมาก ทำอะไรไม่ได้ เศร้า เสียใจ ใบนี้อยากล่วงมาเอง ความยุติธรรม ต้องการความยุติธรรม มอบความยุติธรรมให้คุณ คิดถึงความยุติธรรมของคุณ ความดีของคุณ แล้วเขาตอนเนี้ยเขาเหมือนเขาว่าเขาจะใช้เหตุผล ความถูกต้องเป็นธรรม ความยุติธรรมมาให้คุณ เพราะ เพราะใบแรกมาเขาพูดถึงความยุติธรรม แต่ช่าง ใช้เหตุและผล จะคิดจะพูดจะทำอะไรอะ รักคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน น่ะ คุณอยู่ในหัวใจเขา คิดถึง คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณ คิดถึงที่จะสร้างครอบครัวชีวิตไปกับคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน มีคุณอยู่เคียงข้างแล้วเขามีความสุข เก็บออมเขาจะค่อยๆคิดค่อยแก้ไขปัญหา กำลังคิดหาทางออก จะเอาชนะใจคุณ เก็บออมหรือในความรักนี้เขาว่า คิดถึงคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มีคุณ ทำให้เขา นะตอนนี้ยุ่ง งานล้นมือ มีหลายๆเรื่องมาให้เขาแก้ไข แล้วเขาก็ทำงาน นะทำงานเพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงคุณ เพราะคู่กับไพ่เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น สร้างบ้านสร้างครอบครัวกับคุณ บ้าน แต่เขาต้องการมีบ้านสร้างครอบครัวกับคุณเขารอรอเวลาที่จะสมหวัง รอเวลาที่จะสร้างครอบครัวสร้างบ้านสร้างชีวิตกับคุณมอบรักที่ดีให้คุณด้วยคุณที่มอบรักที่ดีให้เขาการให้อะ เขาจะ นำรักที่ดีมาให้คุณคิดถึงคุณ ให้และให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วรักนี้ใช้เหตุและผลต้องการความยุติธรรมน่ะ ต้องการก่อสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านสร้างชีวิตกับคุณอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เนี่ยเขาแล้วเขาจะสร้างคือเหมือนเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองให้ดีอะทำในสิ่งที่ดีออกจากอุปสรรคปัญหา สร้างชีวิตที่มั่นคงให้คุณแต่งงานกับคุณ คุณคือคู่ของเขาคู่ครองแต่เขาค่อยคิดค่อยแก้ไขเนี่ยคู่กับไพ่ขอแต่งงานขอมั่นหมายอยากคบกับคุณแต่งงานกับคุณซ้ำเหมือนเดิม น่ะเขาคิด มุ่งหมายในชีวิตเขา คือคุณอยากบอกให้คุณรู้เขาจะแต่งงานกับคุณ ต้องการพัฒนาความรักไปกับคุณ ไม่ว่าพลังงานใดคนเก่าคนทำกับคุณไว้หรือคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะ แล้วแต่ละคนละท่านเขาเขาตั้งใจจะเอาชนะใจคุณ ขอคุณแต่งงานคุณคือคู่ของเขาแต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ ใบนี้ติดคุกอันนี้ก็ถูกจองจำ ทำอะไรไม่ได้ได้แต่แอบคิดถึง เขาวิตกกังวล คิดหาทางออกแต่ก็ยังคิดทำอะไรไม่ได้ได้แต่แอบตอนนี้แอบก่อนแอบคิดถึงแอบรักแต่เขาจะไม่ยอมแพ้ จะเอาชนะใจคุณ สรุปเขาอยากบอกคุณว่า นักชอบ เขาว่าคุณหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมากมาย หรือตัวเขาเองก็เป็นคนหล่อคนสวยนะ เขาอะคิดถึงคุณเขารักคุณ เร่งด่วน เขาต้องการ เหมือนแก้ไขอุปสรรคปัญหาให้ให้ความรักนี้สมหวังแบบเร่งด่วนด้วยความรักแบ่งปัน ความรักความเข้าใจมอบรักที่ดีให้คุณ แล้วเรามาดูว่าความรักเขาเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาแอบคิดถึงคุณ พลังงานหลายรูปแบบ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ หรือเป็นคนเก่ากลับมา เคยทำอย่างไรกับคุณไว้ได้รับผลอย่างนั้น คนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณ หรือไม่ใช่คนที่เคยทำกับคุณไว้ เขาก็ทำกับคนอื่นที่เจ็บ ได้รับผลอย่างนั้น พลังงานความรักเขา ความไม่เที่ยง ตอนเนี้ยทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน คิดถึง แล้วเขาว่าด้วย ด้วยตัวเขาเองอะ ที่สนใจเรื่องอื่นมากกว่าคุณเนี่ย ตอนเนี้ยเขากำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหา ต้องเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหาให้ได้ มีเป้าหมายในชีวิตต้องประสบผลสำเร็จสมหวัง ต้องเอาชนะอุปสรรคให้ได้ในตอนนี้ เขารู้แล้ว เขารักคุณ หรือที่ผ่านมาเขาอะเหมือนสนใจฐานะหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของตัวเองและของคุณ ตอนนี้เขาคิดถึงความดีของคุณ ล่วงหลายใบแม่หมอไม่เอา ท้าวทัตตรส คิดถึงนำรักที่ดีมาให้คุณ หรือชีวิตเขาอะจะประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึงเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเขา แบบคาดไม่ถึง เหตุการณ์ดีๆ ออกจากอุปสรรคปัญหาได้แบบคาดไม่ถึง คิดถึงคุณ หรือนำเรื่องราวที่ดีมาให้คุณที่เขาคาดไม่ถึงนะ เพราะไปเนี้ยพูดถึงการคาดไม่ถึง ฟุกๆประสบผลสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ เขาปรารถนา นางสีดา เขาอดทนรอคอย เขาว่าความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ต้องมีอุปสรรคขวากหนามมากมายนะกว่าเขาจะเข้าใจตัวเขาเอง ทำให้เขามีอุปสรรค แล้วเป็นคนคนเนี้ยดูเขาเหมือนตอนเนี้ยเผชิญที่เขาพร้อมจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ดูเขามีความคิดสุดโต่งกับเรื่องความรัก ถ้ามีความรัก ถ้าไม่มีก็คือไม่สนใจใคร อยู่คนเดียวเป็นโสด คิดถึงคุณ รักคุณ ถ้าไม่สมหวัง หรืออีกด้านหนึ่ง เขาเหมือนคบดูใจไปกับหลายๆคนอะแล้วแต่ละคนละท่าน เขามีความคิดสุดโต่งกับเรื่องความรัก แต่เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ ตอนนี้เขารู้แล้ว เข้าใจแล้ว พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ไก่ทองปราบชาละวัน แต่ต้องใช้ความรอบคอบ ไม่ใจร้อนวู่วามบูมบาม ใช้เหตุผล การคิดตัดสินใจ เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา พระพาย เขาต้องปรับตัวนะ ปรับตัวเข้าหาคุณ เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวเขาเอง เพื่อเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วด้วยเขาคาดหวังกับคุณไว้สูง แล้วคุณเขาว่าคุณอะคาดหวังกับความรักไว้สูงสมบูรณ์แบบ คุณรอคอยคนที่ใช่ หรือเขากับคุณอะคิดเหมือนเหมือนกันอะ คาดหวัง เขาคาดหวังกับคุณ คุณคาดหวังกับเขา ได้ดังที่คิด แต่เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ วางแผนชีวิตไว้แล้ว เทพพุทธ เริ่มต้นใหม่ รอเวลาที่จะพูดคุยบอกให้คุณรู้ ให้ความรักนี้สมหวัง เขาว่าเหมือนว่าเขาอะพบรักกับคุณแบบคาดไม่ถึง คุณคือคนในฝันที่เขาปรารถนาแต่งงานคนในฝันของเขา รักที่ดีมาให้คุณ แต่ความรักเขานะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง หรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน แล้วมาพบเจอกับคุณน่ะ แบบคาดไม่ถึง คุณคือคนในฝัน ชีวิตเขามีอุปสรรคขวางหนาม รอคอยคนที่ใช่ แล้วมาพบเจอคุณ หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเองน่ะ เพราะพลังงานหลายรูปแบบ แอบคิดถึงคุณ ตอนเนี้ยเป็นได้ทั้งคนเก่าหรือคนใหม่ คนที่เขาแอบคิดถึงโดยที่คุณไม่รู้ บางคนบางท่านก็ไม่รู้ แต่นำรักที่ดีมาให้คุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขสามสิบสาม หมายเลขสิบ หมายเลขสิบหก หมายเลขสาม หมายเลขสามสิบห้า หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันพุธ แอบคิดถึงคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ พญาครุฑกับนางกากี ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คุณเหนื่อยกับความรักนะ เหนื่อยล้าต้องการมีคนมาช่วยเหลือ อบอุ้มดูแลคุณ ต้องการรักที่ดี รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ บางคนบางท่านคุณรักเขา เขารักคุณ หรือคุณอยู่ในห้วงแห่งความรัก แต่ยังไม่สมหวัง แล้วเขาก็คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา รักที่อยู่ในศีลธรรมอันดี เพราะใบเนี้ยพูดถึงความซับซ้อน ความอึดอัด รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วคุณยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ นะกลัวไปรักคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของมารัก ยับยั้งยั้งคิดที่จะรักใคร ที่จะคบกับใคร นะ ต้อง ต้องค่อยใช้ ใช้เวลาก่อน ขุนแผนกับนางพิมพาลัยเป็นการความรัก ลักลอบ ความซับซ้อน ความอึดอัด พระทักษะ แบกรับต้องอดทน แล้วคุณดูเหนื่อยๆกับความรักนะ นี่ก็เหนื่อย ต้องการมีคนมาดูแลปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือ แล้วบางคนบางท่านคุณว่าคุณจะไม่ ไม่สนใจความรักแล้ว อยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด แล้วคุณกำลัง เหมือน ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไร จะเป็นอย่างไร ให้คุณลุกขึ้นมาต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ มันมีอุปสรรคให้คุณแก้ไข รักกว่าจะเข้าใจกว่าไม่สามารถลงเอยกับคนที่คุณรักได้อย่างง่ายดายอะ เนี่ย ขุนแผนกับนางพิมพาลัย แต่ก็อยู่ที่คุณ แต่คุณจะเจอคู่ที่ดีนะ จะเกิดขึ้นกับคุณ โดยเฉพาะคนที่อายุเลยวัยทำงานไปแล้ว คุณจะสมหวัง ถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยรุ่น ต้องใช้เวลาต้องรอบคอบ อยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ เริ่มต้นคิดทำอะไรใหม่ๆ คุณจะเจอคู่ที่มีฐานะทัศนคติที่ดีที่เข้ากับคุณดูแลคุณได้อะ ในหัวข้อเขาแอบคิดถึงคุณ เนี่ยมีคนที่เขาแอบคิดถึงคุณจะนำรักที่ดีมาให้คุณ พระราหู แล้วคุณว่าคุณมองไม่เห็นแสงสว่างในความรักเนี่ย มืดมิด หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจอะกับความรัก หรือคนที่เคยทำให้คุณเจ็บอะ เขาแอบคิดถึงคุณ จะนำรักที่ดีมาให้คุณโดยที่คุณคิดไม่ถึง มองไม่เห็นแสงสว่างเป็นไปไม่ได้ เพราะความรักคุณดูคาดเดาได้ยาก แต่อยู่ที่คุณว่าจะไปในทิศทางใด แต่รักนี้ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีนะ ไม่ผิดศีลผิดธรรม ด้วยตัวคุณเอง เนี่ยมี มีผู้คน คนรักที่ดีมาดูแลคุณปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เทพพระอังคาร อุปสรรคขวากหนาม ถ้าคุณคิดในเรื่องความรักตัดสินใจจะรักใครคบกับใคร หรือคุณรอคอยใคร คุณคิดถึงคุณเนี่ย แล้วคุณจะสมหวัง เพราะวันนี้ต้องมีอุปสรรคขวากหนามในความรักคุณเนี่ย แต่บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วเขาจะมาเอาชนะใจคุณด้วยความรักนี้ คุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ในที่สุดก็สมหวังดังที่คุณคิด คุณต้องการ คุณปรารถนา เนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีได้เริ่มต้นใหม่ หรือด้วยตัวคุณเองคิดตัดสินใจอะมาจากตัวคุณเอง พัฒนาปรับปรุงตัวคุณเอง ผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวัง เพียงแต่คุณลุกขึ้นมาสู้ มาคิดตัดสินใจจะลงมือ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักชีวิตคุณน่ะ คุณจะสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข ยี่สิบสาม หมายเลข เจ็ด หมายเลข แปด หมายเลข ห้า หมายเลข สิบสอง หมายเลข สาม หมายเลข หนึ่ง หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน มีคนที่เขาแอบคิดถึงคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณจะมาเอาชนะใจคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่รักคุณเนี่ยกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง เพราะตอนเนี้ย ขุนแผนกับนางพิมพาลัยอะ แต่คุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูคุณ สามารถมองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวาง ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆได้ เพียงแต่ไพ่บอกว่าให้คุณอะ จะคิดตัดสินใจต้องวางแผนชีวิต ดีให้ดีๆ ให้รอบคอบก่อนคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรลงไป ให้รอบคอบ เพราะยังมีบ่วง มีภาระ มีให้คุณแก้ไขเนี่ย พัฒทักษะรับผิดชอบภาระ ที่หนักหน่วง แต่คุณจะสมหวัง ดังที่คุณคิด เพราะชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แม้ที่ผ่านมามีมีผิดหวังเสียใจอุปสรรคมากมาย หรือในตอนเนี้ยคุณกำลังเผชิญอยู่ แต่คุณณตอนนี้คุณให้รอบคอบคิดให้ดีๆ พินิจพิจารณาใช้เหตุและผล นะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นและพบกับความสมหวัง ในอนาคต แล้วเรามาดูว่า เขาแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ คิดถึงคุณ แล้วเรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไรกับคุณอีก เรามาดูความคิดเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณอย่างไร จะทำอย่างไร เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพราะว่ามีไม่มีใครจริงใจกับเขา เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว หรือไม่ตัวเขาเอง เขาว่าตัวเขาเองสนุกสนานกินเที่ยว ไม่สนใจใคร ไม่สนใจคุณ ตอนเนี้ยเขารู้แล้ว เขาเอาจะเอาชนะใจคุณ เขาจะง้อคุณ มาแล้วก็ไป เขาต้องการความมั่นคง ความมั่นคงมาให้คุณ ต้องการความรักความมั่นคงจากคุณนะ น่ะ ให้คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา เขารู้แล้วคุณดีกับเขา ห่วงใยเขา รู้ใจเขา แล้วเขาจะมาเติมเต็ม นะ เพราะวันนี้พูดถึงเติมเต็มซึ่งกันและกัน ปอกลอก เขากลัวคุณไม่รัก กลัวคุณไม่จริงใจ กลัวคุณ กลัวความผิดหวัง เนี่ย เหมือนเขาเคยถูกหลอกลวงผิดหวังเสียใจในตอนเนี้ย เหมือนเขาปอกลอกเป็นอุปสรรคปัญหา ไม่มีคนจริงใจ มาแล้วก็ไป คุณรู้ใจเขา คิดถึงคุณ ใจละลายแล้ว อยากให้คุณใจอ่อนกับเขา คุณคือของขวัญที่มีค่าสำหรับเขา และเขาจะมอบของขวัญที่ดีให้คุณ เขารักคุณ คิดถึงคุณ เขารู้หัวใจเขาแล้ว แต่ตอนนี้ดูเขาเผชิญการปอกลอก อุปสรรคปัญหา เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาจะมาเติมเต็มคุณ ให้คุณเติมเต็มหัวใจเขา คิดถึง คิดถึงแล้วคุณเป็นกำลังใจให้เขาเอาชนะอุปสรรคปัญหา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ